บ่มีเด้อ
สบายดี สบีดาย เฮ็ดหยังกัน
บ่มีพี่น้อง
พี่น้อง มื้อนี้ปอกหมากมี่
สวัสดีสาวลาว เสียงจาก อันนี้เสียงนี่เสียงจากสาวไทย
อันนั้นเสียงจากสาวไทย อันนั้นสาวสุรินทร์ แม่นบ่ สุรินทร์บ่
เออ
ฮะ อันนี้ปากเซ vs ร้อยเอ็ด vs
อันนี้ LA ค่ะ LA
ไอ้นั่นอะไรนะ เมืองช้าง สุรินทร์เนาะ
ผมเด็กหงส์เด้อ
อันนี้เด้
เด็กหงส์
เด็กหงส์
สุรินทร์ยอง
สุรินทร์นะ ค่ะ เออ You know corn?
You know corn สมุทรปราการ
You know ขนุน
ฝรั่ง
You know ขนุน
เฮ้ย เขายังไม่ส่งไอ้เนี่ยให้ตัวเองดูเลยอ่ะ
นู่น มาอีก
วัดอรุณอ่ะ
คนหนึ่ง
วัดอรุณอ่ะ
เอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยววางก่อน
ตั้งกล้องก่อน แป๊บหนึ่ง จะไปล้างมือ มาเร็วๆ จับกล้องให้หน่อยสิ โอ้ย สาวงามคนเดียวนี่นะ ฉันลง YouTube นะ
เอ้า มาตั้งแต่แฮแล้ว
อันนี้จับดีๆ มือจะสั่น เออ
มือสั่นดิ เพราะกิน
ฉันไปล้างมือก่อน ยังกัน
เขาให้เลือก สิเอาทางเหง้าหรือสิเอาทางหัว
ถามเขางงกลับไปกลับมา จะเอา
ทางเหง้าหยังอะ
สิเอาทางเหง้าหรือสิเอาทางหัว
เอาขนุนนะ
เอากะชี้ใส่หยังแหละ
หมากมี่
เออ
เขาถามพี่ทิพย์สิเอาหม่องใด
บ้านข่อยเอิ้นหมากมี่ You know หมากมี่
You know อีสาน come from
Come from ร้อยเอ็ด
ฮะ
บักมี่เฮือน
ร้อยเอ็ดเอิ้นหยัง
บักมี่
You know บักมี่ บ้านฉันเอิ้นบักมี่นะคะเด้อ
This is บักมี่
บ้านฉันเอิ้นขนุนเด้อ มีนะ นี่ให้เขาเบิ่งต้นแน่แคท ต้นบักมี่นั่น โอ้ย ต้นก็หันหลังไปสิคะคุณลูกคุณ เบิ่งอัน เขาเบิ่ง พูด
มือกล้อง จังสิบ่จ้าง
คนเบิ่งอยู่ทางนั้น โอ้ กูหัน กูหันได้ กูหันก่อน
This is ต้นบักมี่
ต้นบักมี่อะเด้ ต้นบักมี่ทางหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง มันหล่นลงมาไอ้เบิร์ดเด้ แคททางหลังน่ะ
อ๋อ มันเน่านี่
เออ มันเน่าแล้ว
นี่อีกลูกหนึ่งเนี่ย ลูกเนี้ย
มันหล่นเองมัน
นี่ไว้นี่คือว่าปาดโลด
ฮะ
ไม่ปาดแล้วปาด
ปาดเลยติ แล้วหัวหน้าสิใส่สายไปไว้ให้
เดี๋ยวใส่กระปุก
มาพี่น้องมึง ปาดหน่วยนี่ก่อนดูนะ ปาดโลดหัวหน้าเจ้า
ปาดบ่เป็น
ถามว่านะ
เน่าแล้ว
ทิมอิหยัง
ปาดรถนี่ปาดรถปาดรถเน่าแล้วนี่หมูฟูเน่าแล้ว จะเอาทางหัวหรือทางเงาอะ
หัวหัวเลยปาดแบบใด
ปาดเอาหัวก่อน
ปาดครึ่งนี่เขาปาดครึ่ง
มีหัวป่ะ
เนื้อหัวเอาตายแล้ว
เงาที่หัวอยู่ที่
นี่ นี่นี่ปาดเพียงนี่ตัดโหลดจวด
เออนั่นแหละ
เออจวดปรับโหลด
มาทางหัวก็ได้หน่อยทางเงาก็ได้หน่อย
ปาดวิธีปาดแบบนี้เด้อ
จะได้หมักหัวหลาย
มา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 
ปาลูกกับปาดครึ่ง
เนาะจะได้หมักหัวหลายปาดทางเงาหน่อยนึง
มีใครได้เข้าใจไหม
มา
หัวใช่
หัวใหญ่ไหมวะ หัวใหญ่